สวัสดีทุกคนครับนี่คือ เหตุการณ์เร่งด่วนครับ เป็นคลิปที่เร่งด่วนผมไม่รู้จะลงวันไหนนะ แต่ตอนนี้ก็คือพี่สีเกม
ปล่อยให้โค้งออกมาเหรอ โอ้ย
มันจะล่อ
บ้านอะ
มันจะกัดไอ้ม่วง
เออ ยังเดี๋ยวมันมากัดไอ้ม่วงเอาเก็บมันหน่อย เขาเดินออกมาเขาเราตกใจ
สวัสดีทุกคนครับ พอดีเฮียสีเราเกมครับเกมตำรวจ โดนยึดรถไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นางว่า เหตุการณ์เป็นยังไงแล้วก็ อะไรยังไงแล้วก็สามารถนำรถออกมาได้ยังไง ไม่รู้จะเอาออกมาหรือยังเดี๋ยวเราไปคุยกันที่บ้านพี่บอยกัน เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์มันโดยตรงเลย คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะ เขาทำอะไรกันนะว้าย อะไรวะอ๋อ สายยกเราโดนยึดรถไปแล้ว ต้องเปลี่ยนท่อด้วยโดนยึดท่อด้วย เห็นว่านะเดี๋ยวไปฟังจากปากนางว่า เหตุการณ์มันเป็นยังไงแบบไหนเดี๋ยวไปคุยกับมัน โดยตรงเลย ขออนุญาตผ่าไฟแดงนะคะ ต่อทางนี้มันใกล้ๆไว้งูวะเนี่ยโอ้ไม่ใช่ อุ๊ยอุ๊ย อยู่ไหนกัน เราว่าอยู่ร้านพี่บอยไม่ใช่ร้านนู้นหรอ
เออร้านมาโคกเปล่า เฮ้ยแต่รถจอดอยู่หน้าบ้าน
เฮ้ยอยู่นี่นี่ เออ
แล้วใครว่ารถตาเอกอะ คุณเลยอย่างชอบ อะไรเบรก
สัมภาษณ์เลยครับเหตุการณ์เป็นไงครับ
เหตุการณ์ไปดูคลิปกันเลยครับ
อะไร และหลังจากคลิปนั่นนะมันเป็นไงตำรวจก็ล็อกเข้าป้อม
แล้วหลังจากที่ดูคลิปก็ตามในคลิปเลยครับผมทำอะไรไม่ได้แล้ว
ก็เลยล็อกไปที่สภ.เลยไอ้ป้อมเหรอ
ไม่ใช่อะไรหรอกผมอยากไปเช็คอินแถวๆสน.บ้างไง
โดนไปเท่าไหร่
โดนไป1,000ครับ
แล้วท่อล่ะ
ท่อโดนยึด
โดนยึดท่อเท่าไหร่ราคา
ท่อ 6,000 ครับ
6,000 รวมแล้ว 7,000 สบายไปทริ
ท่อ 6,000
เหี้ยปาดหน้าเลย
ปนี้
สุดยอด
รถออกวันจันทร์อีก
แล้วรถออกวันจันทร์
แล้วท่อเดิมไหมวะ
ท่อเดิมไม่อยู่สักใบ
ถ้ามันตั้งใจหนีมันหนีได้นะ
ไม่ไอ้บู้ไง
ฮะ
ถ้าตั้งใจหนีนะแต่มัน
บู้ไง
ยืมก่อนเหรอ
เหมือนใจดีสู้เสือ
ยืมมาใส่ก่อนดิ
ได้นะเดี๋ยวโทรคุยกับไอ้บู้ก่อน
เออ แล้วเสียเอกไปอยู่ไหนครับโอ้น่าไม่โดน
กินลาบรอ
<laughs> รับลอย
บอก ลาบกินลาบเลยบอกร้านลาบนะ เออเอ้าไอ้นี่ไปไหนวะจนลากของมาแล้วเอ้าเกมเขาว่าอ้าวกินจนอิ่มกูกินสบายใจเลย
ก็ว่าอยู่เห็นพี่เอกเล่นเกมอยู่สักพักนึง
ฝากถึง
เออ
หายไปไหนวะ
เล่นเกมด้วย
พี่ๆสายบันเทิงทุกคนด้วยนะครับ
กูจอดเล่นเกมกินลาบสบายใจเอ้าไอ้นี่
อย่า
ไม่
เกม
ไม่ยาวก็รู้อยู่วันเนี้ยเด็กแว้นมันเยอะ ก็ไปอยู่ตรงนั้นไง
ไปจอดมั่วซั่ว
พี่อาจำคำหนูได้ไหม
แล้ว ก็กูยังคุยอยู่กับมึงกันแหละยิ่งหลาย
ไม่เกินไฟแดงมันโคก
เดี๋ยววันจันทร์อาจจะฝากมีคลิปมาฝากอีกทีนึง คลิปนี้แหละลงหลังวันจันทร์หลังไปเอารถออกมาก่อน ยัดเด้า
บอกทุเรียนฉลองเลยสัส